ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมไม่อยู่กับซ่อมพี่เหมือนเดิมนะครับน้องๆวันนี้พี่ก็จะมาแจกโค้ดอีกแล้วนะครับโค้ดที่พี่จะมาแจกวันนี้นะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของสกินปืนนั่นเองนะครับเนาะก็มีสกินปืนในเกมมังกรสกาชมพูแล้วก็ เอ็ม แปดก็ยังมีนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่สนใจอยากได้สกินปืนตัวไหนนะครับน้องๆก็รีบเข้ามาเอาได้เลยนะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปพี่เป็นคลิปแรกนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้เลยนะครับน้องๆที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับกดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆแล้วก็ใครที่เข้ามาแล้วนะครับยังไม่ได้คอมเมนต์นะครับน้องๆรีบคอมเมนต์ไว้เลยนะครับเพราะว่าพี่จะมีการสุ่มคอมเมนต์แจกนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็เวลาพี่แจกของนะครับก็ไม่ต้องมาทวงนะครับว่าหนูไม่ได้อย่างงู้นอย่างนี้นะครับน้องๆก็คือพี่บอกคอมเมนต์นะครับก็รีบคอมเมนต์นะครับแล้วก็พี่บอกกดไลค์กดแชร์ก็รีบกดไลค์กดแชร์นะครับน้องๆเพราะว่าพี่จะแจกให้คนที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เท่านั้นนะครับเนาะแบบว่าใครที่ไม่ได้ของนะครับน้องๆก็คือน้องๆทำไม่ถูกกติกานั่นเองนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้ของจากพี่นั่นเองนะครับเพราะว่าพี่จะแจกของให้คนที่มากดติดตามพี่เท่านั้นนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องพี่นะครับน้องๆก็รีบกดติดตามไว้เลยนะครับเนาะเพราะว่าพี่แจกของนะครับน้องๆก็จะได้รับกันนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็วันนี้นะครับน้องๆก็คือพี่บอกเลยนะครับพี่มีโค้ดมาแจกด้วยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่เป็นสายฟรีไม่เคยเติมหรือว่าไม่เคยได้สกินปืนแบบถาวรหรือว่าสกินปืน rare ๆไปใช้นะครับน้องๆก็ติดตามคลิปพี่ได้นะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับมีการแจกโค้ดใส่ได้จริง ๆ เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่เพิ่งเข้ามาติดตามพี่เป็นคลิปแรกนะครับก็ลองเอาไปใส่ดูได้นะครับน้องๆเออแล้วก็ก่อนที่เราจะไปเอาสกินปืนหรือว่าไปเอาโค้ดนะครับน้องๆพี่ขอรายงานกิจกรรมสักนิดนึงก่อนนะครับน้องๆเพราะว่ากิจกรรมก็เข้ามาเยอะแยะมากมายเหมือนกันนะครับน้องๆก็คือรายงานกิจกรรมก่อนเนาะก่อนที่จะไปเอาโค้ดนะครับน้องๆกิจกรรมตัวแรกก็เป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็คือกิจกรรมคริสเตียโนโรนัลโดนั่นเองนะครับน้องๆตอนนี้นะครับเหลือเพียงสามวันเท่านั้นนะครับน้องๆแล้วก็ตอนนี้นะครับน้องๆก็คือคืบหน้าไป สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเนาะแล้วก็เซิร์ฟต่างประเทศนะครับน้องๆเขาได้ทำการทำเสร็จแล้วนะครับน้องๆก็คือเขาซ่อมเสร็จแล้วนะครับแล้วก็เขาก็ได้รับของกันแล้วนะครับเนาะสำหรับเซิร์ฟไทยนะครับน้องๆตอนนี้ได้ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ยังไม่ได้รับของนั่นเองนะครับเนาะก็รีบซ่อมช่วยกันหน่อยนะครับน้องๆเวลาเข้าไปห้องโถงนะครับก็เข้าไปยิงปืนซ่อมมันนะครับน้องๆให้มันได้เยอะที่สุดนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะแล้วก็นั่นแหละครับน้องๆก็คือวิธีซ่อมให้มันได้เปอร์เซ็นต์มากที่สุดนะครับน้องๆก็คือเข้าไปห้องโถงแล้วก็หรือว่าเราเข้าไปเล่นเกมนะครับน้องๆก็เข้าไปซ่อมให้มันได้มากที่สุดนั่นเองนะครับเนาะก็จะได้เปอร์เซ็นต์ตรงนั้นนะครับน้องๆแล้วก็มันจะมารวมตรงนี้ให้นั่นเองนะครับเนาะก็ถือว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็เป็นกิจกรรมตัวแรกที่กำลังจะเข้ามาในไทยหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับน้องๆก็เหลือเพียงสามวันเท่านั้นนะครับที่จะให้เราซ่อมหรือว่าโอกาสซ่อมของเรานะครับน้องๆเออสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ยังไม่ได้ซ่อมก็รีบเข้าไปซ่อมนะครับน้องๆแล้วก็ในส่วนต่อมาก็มาดูที่หน้ากิจกรรมกันบ้างนะครับน้องๆว่าหน้ากิจกรรมของเราวันนี้นะครับมีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างแล้วก็มีอะไรอัปเดตเข้ามาใหม่บ้างนะครับเนาะเพราะว่าพี่ได้ข่าวมาว่ามีอะไรอัปเดตเข้ามาใหม่เยอะแยะมากมายนะครับน้องๆก็คือจะเสียเพชรอีกแล้วนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่เป็นสายฟรีหรือว่าสายเติมก็เข้ามาดูได้เลยนะครับน้องๆกับกิจกรรมที่กำลังจะเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับน้องๆก็คือ กิจกรรมตัวแรกนะครับน้องๆก็เป็นกิจกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็เป็นกิจกรรมคริสเตียโนโรนัลโดนั่นเองนะครับน้องก็เส้นทางสู่อนาคตนั่นเองนะครับน้องๆก็คือจะมีหลากหลายมากมายด้วยนะครับน้องๆสำหรับสายฟรีนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ของจากกิจกรรมตรงนี้นะครับน้องๆก็รออีกได้เลยนะครับก็เหลือเพียงอีกไม่กี่วันนะครับน้องๆกิจกรรมตัวนี้นะครับก็จะเข้ามาในวันที่ สิบห้า นั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็ยาวจนไปถึงวันที่ ยี่สิบสาม กันเลยทีเดียวนะครับน้องๆก็เป็น ห้า วันกันเลยทีเดียวเนาะแล้วก็อันแรกนะครับน้องๆที่เราจะได้เลยนะครับก็เป็นตาล่าแล้วก็อาหารแมวนะครับน้องๆแล้วก็ตาที่เราไปตั้งในห้องโถด้วยนะครับน้องๆในนั้นก็มีเพชรหนึ่งร้อยเพชรด้วยนะครับเนาะก็ใครที่โชคดีก็จะได้เพชรหนึ่งร้อยเพชรนะครับน้องๆแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับน้องๆก็ได้เป็นบัตรโกโรยอนนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ที่ rare ไปกว่านั้นนะครับน้องๆก็คือ rare สุดๆเลยนะครับก็เป็น skin มาเชเต้นั่นเองนะครับเนาะก็สามารถถือได้ด้วยนะครับน้องๆก็เป็น skin สีม่วงนั่นเองนะครับเนาะใครที่ยังไม่รู้นะครับน้องๆก็อย่าลืมเข้ามา login ติดกันห้าวันนะครับเนาะก็คือใครที่พลาดก็พลาดไปเลยนะครับน้องๆกับกิจกรรมแบบนี้นะครับเนาะแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับน้องๆก็คือกิจกรรมจากจบวันที่ ยี่สิบห้า นะครับเอ้ยไม่ใช่วันที่ ยี่สิบห้า วันที่ ยี่สิบสาม นะครับน้องๆก็คือมาต่อวันที่ ยี่สิบ เลยนะครับน้องๆก็เป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับก็วันที่ ยี่สิบ จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม นะครับน้องๆก็คือกิจกรรมตัวนี้นะครับเข้ามาเพียง สาม วันเท่านั้นนะครับเนาะก็คือเราให้เรานะครับไปฆ่าคนนะครับแล้วก็เก็บโคเคนนะครับจากศพคนนะครับน้องๆมาแลกของตรงนี้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นบัตรปืนห้าบัตรนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็มีกระเป๋าสะพายหนึ่งอันด้วยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องคนไหนนะครับที่เป็นสายฟรียังไม่มีกระเป๋าสะพายหรือว่ายังไม่มีอะไรเลยนะครับน้องๆก็กิจกรรมตัวนี้นะครับก็ตอบโจทย์กันเลยทีเดียวนะครับเนาะแล้วก็มี skin มาเซเต้ด้วยนะครับน้องๆใครที่ไม่เคยมี skin คาตานะหรือว่ามาเซเต้นะครับก็จะมีตอนนี้แหละครับเนาะก็เป็นกิจกรรมคริสเตียโนโรนัลโดนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับน้องๆก็เป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับน้องๆก็คือคริสเตียโน comeback นั่นเองนะครับเนาะก็คือใครที่ยังไม่ได้นำเพื่อนนะครับหรือว่าคนที่ แบบว่าไม่ไม่ได้เล่นนะครับน้องๆเป็นปี สอง ปีหรือว่า หนึ่ง เดือน สอง เดือนนะครับก็นำเขากลับมานะครับน้องๆก็คือเราจะได้รับกล่องตัวนี้นะครับสูงสุดถึง ยี่สิบเอ็ด กล่องกันเลยทีเดียวนะครับน้องๆก็คือในนั้นนะครับมีมูลค่าเพชรถึง สามหมื่น กว่าเพชรนะครับเนาะสำหรับใครที่ยังไม่ได้เซิร์นเพื่อนกลับมาเล่นนะครับก็รีบเซิร์นนะครับน้องๆแล้วก็ในส่วนต่อมาเลยนะครับน้องๆก็คือเป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับสำหรับหลายๆคนรอคอยมาเป็นปีเลยนะครับกับกิจกรรมตัวนี้นะครับพี่ก็เหมือนกันนะครับน้องๆพี่ก็รอคอยมาเป็นปีนะครับเดี๋ยวพี่ทำคลิปสุ่มชุดคาบุกิให้ดูแล้วกันเนาะเพราะว่าพี่ก็อยากได้เหมือนกันนะครับแล้วก็พี่ก็จะสุ่มเหมือนกันนะครับน้องๆกับชุดคาบุกิตัวนี้นะครับที่ขาดแค่เซตเดียวนะครับก็คือชุดคาบุกิตัวนี้นะครับน้องๆกับสุ่มชุดคาบุกิตัวนี้เดี๋ยวพี่จะทำคลิปให้ดูแล้วกันนะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องคนไหนนะครับที่เป็นสายเติมก็มาสุ่มได้นะครับน้องๆก็คือเขาเอากลับมาขายอีกแล้วนะครับกับชุดคาบุกิตัวนี้นะครับก็คือหลายๆคนก็รอมาเป็นปีก็ยังมีนะครับเนาะกับชุดคาบุกินะครับน้องๆแล้วก็ใครที่รอชุดนี้มานานนะครับน้องๆก็รีบสุ่มนะครับเพราะว่ามันมีจำนวนจำกัดนะครับก็เข้ามาไม่นานนะครับน้องๆกับกิจกรรมแบบนี้นะครับเนาะ ก็เข้ามาตั้งแต่วันที่เก้านะครับน้องๆจนถึงวันที่สิบห้านะครับก็เข้ามาเพียงสี่วันเท่านั้นนะครับเนาะก็ใครที่ยังไม่ได้สุ่มก็รีบมาสุ่มนั่นเองนะครับน้องๆก็ต้องมีเพชรนิดนึงนะครับเพราะว่าพี่เห็นหลายๆคนนะครับเบิดไป หนึ่งพัน กว่าเพชรก็ยังไม่ได้นะครับแล้วก็บางคนนะครับน้องๆตีไป ห้าพัน หกพัน ก็ยังไม่ได้นะครับเนาะพี่ก็มีวิธีสุ่มนะครับน้องๆเดี๋ยววันไหนพี่สุ่มเดี๋ยวพี่จะมาอัดคลิปให้ดูนะครับส่วนกิจกรรมก็น่าจะหมดเท่านี้แล้วนะครับน้องๆก็คือตอนนี้นะครับน้องๆอย่าเพิ่งไปไหนนะครับน้องๆก็คือมาถึงแล้วนะครับตอนที่ทุกคนรอคอยนะครับตอนที่พี่จะแจกโค้ดนั่นเองนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ขอวาร์ปไปตอนแจกโค้ดเลยแล้วกันนะครับน้องๆนี่เลยนะครับน้องๆก็เป็นโค้ดตัวนี้เลยนะครับที่พี่จะมาแจกวันนี้นะครับในนี้ก็มี skin ปืนหลากหลายมากมายนะครับน้องๆไม่ว่าจะเป็น เอ เค มังกรสกาชมพูแล้วก็ เอ็ก เอ็ม แปด ก็ยังมีนะครับเนาะแล้วก็ skin ปืนก็ยังมีนะครับน้องๆก็คือ skin ปืนตัวอื่นนะครับก็มีเยอะแยะมากมายนะครับเนาะก็มันจะสุ่มให้นั่นเองนะครับสำหรับน้องคนไหนนะครับที่เป็นสายฟรีหรือว่าสายเติมนะครับน้องๆก็สามารถเอาโค้ดตัวนี้นะครับไปใส่ได้นะครับเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับหรือว่า skin ปืนตัวนี้นะครับน้องๆมันจะมีแต่ skin ปืน rare ๆกันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าพี่กำหนดได้เลยนะครับน้องๆก็คือพี่กำลังตีได้เลยนะครับน้องๆว่าโค้ดที่พี่เอามาให้วันนี้นะครับไม่ได้โกหกนะครับน้องๆก็คือเอาไปใส่ได้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปพี่เป็นคลิปแรกนะครับก็ลองเอาไปใส่ได้นะครับน้องๆก็คือพี่ไม่เคยโกหกเรื่องโค้ดนะครับเนาะก็คือโค้ดที่พี่เอามาแจกนะครับก็ใส่ได้จริงๆนะครับก็ดูให้ดีๆนะครับน้องๆก่อนที่จะไปใส่นั่นเองนะครับเนาะเพราะว่ามีหลายๆคนนะครับน้องๆมาบอกพี่นะครับว่าโค้ดใส่ไม่ได้อย่างงู้นอย่างนี้นะครับก็ให้ดูโค้ดพี่ดีๆก่อนที่จะเอาไปใส่ก่อนละกันนะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่เข้ามาดูคลิปพี่แล้วนะครับน้องๆที่เข้ามาดูจนถึงจุดนี้นะครับก็ขอบคุณอย่างมากนะครับน้องๆที่อยู่กันจนถึงเจ็ดนาทีแปดนาทีเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากได้เพชรจากพี่นะครับน้องๆพี่จะบอกเคล็ดลับเลยนะครับเนาะก็คือเข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยนะครับน้องๆก็คือแชร์คลิปพี่นะครับให้ถึงมากที่สุดนะครับน้องๆก็คือแท็กในกลุ่มอะไรก็ได้นะครับน้องๆเออพี่จะบอกเคล็ดลับนะครับแล้วก็มาคอมเมนต์บอกพี่นะครับเดี๋ยวพี่จะทำการแจกเพชรให้นั่นเองนะครับเนาะสำหรับใครที่ดูไม่ถึงก็ไม่รู้นะครับน้องว่าพี่มีเคล็ดลับแบบนี้บอกด้วยนะครับแล้วก็ที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับน้องๆก็คือเป็นลูกซองหิมะตัวนี้นะครับน้องสำหรับน้องคนไหนนะครับที่เป็นสายลูกซองอยู่แล้วนะครับน้องก็คือลูกซองเข้ามาใหม่แล้วนะครับน้องก็เป็น skin ปืนลูกซองหิมะตัวนี้นะครับน้องก็บวกระยะหรือเปล่านะครับเดี๋ยวพี่ก็ยังไม่รู้นะครับน้องๆเพราะว่าพี่เพิ่งเข้ามาในเกมนะครับแล้วก็เข้ามาอัดคลิปแจกโค้ดให้น้องๆเลยนะครับเดี๋ยวพี่จะมาสืบให้ดูนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ status นั่นเองนะครับเนาะเราดูว่าใครรู้นะครับน้องก็ช่วยคอมเมนต์บอกใต้คลิปพี่ได้นะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้นะครับพี่ยังไม่ได้สืบนะครับน้องว่ามันบวกอะไรบ้างลบอะไรบ้างนั่นเองนะครับเนาะก็กิจกรรมแบบนี้นะครับน้องพี่กำลังตีได้เลยนะครับก็คือมีเพชรประมาณ สองพัน กว่าเพชรนะครับเพราะว่ามันจะมี เก้า เพชร สี่สิบเก้า เพชร แล้วก็ เก้าสิบเก้า เพชรนะครับน้องๆแล้วก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สองร้อยเก้าสิบเก้านะครับจนถึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรกันเลยทีเดียวนะครับเนาะแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับน้องๆก็เป็นชุดผู้ชายตัวนี้นะครับก็เข้ามาในทาง Lucky Royale นั่นเองนะครับเนาะก็สามารถมาสุ่มได้นะครับน้องๆกล่องหนึ่งอยู่ที่หกสิบเพชรแล้วก็ชุดผู้หญิงนะครับเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับน้องๆก็คืออัปเดตเข้ามาใหม่แล้วนะครับก็เป็นชุดสีเขียวตัวนี้นะครับเนาะก็สามารถมาสุ่มได้นะครับสายฟรีก็สามารถมาสุ่มได้นะครับน้องๆใช้เพียงเหรียญที่เราไปเล่นในเกมนะครับมาสุ่มได้เลยตามปกติเลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับกิจกรรมที่เข้ามานะครับน้องๆแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับน้องๆก็เป็น skin ปืน เอ็ม โฟร์ ตัวนี้นะครับใครที่เป็นสาย เอ็ม โฟร์ ก็มาสุ่มตรงนี้ได้นะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆสำหรับวันนี้นะครับกิจกรรมก็น่าจะหมดเท่านี้นะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ชอบไม่ชอบก็คอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่เข้ามาดูคลิปพี่นะครับน้องๆจนถึงจุดนี้นะครับพี่ก็ขอบคุณอย่างมากนะครับเนาะแล้วก็สำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับน้องๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเนาะแล้วก็ใครที่อยากได้อะไรนะครับน้องๆก็รีบคอมเมนต์ไว้เลยนะครับอันไหนที่พี่แจกให้ได้เดี๋ยวพี่ทำการแจกให้นั่นเองนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย